สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดทุกคนทุกท่านก็เหมือนเดิมผมมาอัปเดตตรงจุดที่ ไปทางสร้าง ถนนทางรถไฟไปทางข้างแม่น้ำยังทุกคน ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วนะทุกคนทุกท่าน นะทุกคนเห็นไหม เนี่ยจุดที่ต่อ เป็นจุดรอยต่อนะ พ่อแกไถอยู่นี่ โอ้ไปถึงนู่นนะทุกคน รถเกียรติตั๊กแตนแมงม้ารถเก่าด้วยทุกคน เนี่ยจุดนี้นะทุกคนเนี่ย ก็เก็บปรับแต่งนะนี่ไง เขาเอาทรายลงเรียบร้อยนะโอ้มันเป็นร่องเลยทุกคนเนี่ยมันเห็นเป็นร่องไง เป็นร่องทางรถไฟไง เห็นไหม ก็แกเขตที่ดินออกไปนู้นไงทำโอหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตรงนู้น สะพานยังทางนู้น รถเก่าๆแรงดีกันทุกคน แรงใช้ได้เลยทุกคนเกตปักที่ไว้นู่น ครับเดี๋ยวทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิป มาดูตรงนี้ไงจะเชื่อมต่อกันจุดนี้ระยะแค่นี้เองนะ เนี่ย สะพานยังทุกคน เห็นไหม มียามนอนเฝ้าด้วยนะทุกคน น่าจะเอาดินตรงนี้ ไปรถกดเนี่ยเกตปรับลงเนี่ยนะ เอาดินไปนู่นนะทุกคน เอาดินออกไปตรงนู้น แล้วก็รถบดก็จะมาบดอีกไงทุกคน จุดนู้นก็แม่น้ำยังสะพานนู่นทุกคนไกลๆนู่นนะ ดูตั๊กแตนแมงม้าทุกคนเกรดปรับ รุ่นเก่าทุกคน แคทตัวเก่าทุกคน PR 15เนี่ย ไปแล้วนะทุกคน หน่อยแล้วก็มาลงหินคุกระดับหินคุกไงทุกคนนะระดับนั้นแหละที่ลงรางรถไฟแต่มันเป็นร่องไงเป็นร่องวิ่งหาเข้าหากันเลยนะ ทำโอหรือเปล่าทุกคนน่าจะทำโอมั้ง ชั่วโมง2 ชั่วโมงชั่วโมงแบบนี้ แมคโครขุดเป็นร่องนี้ก็จะเหมือนกับที่แถวบ้านป้องอะทุกคนแต่เอ้ยบ้านป้องกับบ้านโพสีอ่ะถ้าเป็นร่องแต่ตรงนั้นจะลึกไงที่ผมไปถ่ายคลิปทุกคนได้ชมกัน รถบดมาแล้วคนเนี่ย ตามแล้วทุกคน ทำโอหรือเปล่าไม่รู้ บดแล้วไงทุกคน ถึงระยะนี้ทุกคน โอ้บดไปบดมาเนาะ เดี๋ยวก็ปรับไปกลับมาตรงจุดนี้เป็นจุดที่ไปสะพานยังนะตรงสะพานยังเขาก็ลงรางหมดแล้วนะคนลงน่ะ รางไฟลงไว้ข้างเดียวทุกคน ปรับให้มันได้ระดับไงทุกคน หมดแป๊บเดียวทุกคน วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เลยทุกคน กดให้มันเรียบ เกรดเขาก็ปรับดินที่นะ ที่เกรดมานะทุกคน ให้มันได้ระดับไง น่าจะทำโออะทุกคน เนี่ย จุดนู้นมาจากไอ้บึงขี้บุ้งทุกคน เลยพามาอัปเดตตรงนี้ทุกคน เพราะตรงนี้ก็อัปเดตตั้งนานแล้วทุกคน เลยพามาถ่ายคลิปให้ได้ชมกัน ปรับระดับไงทุกคน ปรับระดับให้มันได้ทุกคน ปรับให้มันได้ทุกคนนะ ขับรถบดก็ขยันได้โอทำโอทุกคน ก็เลิกงานหมดแล้ว เหลือนี่แหละ ไอ้รถเกรดกับรถบดนี่แหละ <laughs> ยังไม่เลิกงานกับเขาเนี่ย หมดแล้วทุกคนไหม ก็จะบดไปเรื่อยๆ แล้วมั้งเนี่ย ตัดไม่ได้ทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองคนเด็ดด้วยนะครับผม เราไปอัปเดตการสร้างทางรถไฟให้คุณได้ชมกัน จุดนี้เป็นจุดของไปแม่น้ำยังทุกคน ก็สวยนะ เห็นไหม คนท่าน มาถ่ายคลิป ก็มาถ่ายคลิปให้คนได้ชมกัน ไงผมขอจบคลิป ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปอยู่เท่านี้นะ ในจุดของไอ้ลำธารของแม่น้ำยังเนี่ยทุกคน ทางรถไฟนะ เอาขอจบคลิปเท่านี้แล้วผม เอาสวัสดีนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามใหม่ ติดตามเก่าทุกท่าน ก็ขอจบคลิปเท่านี้ผม สวัสดีนะครับผม